สวัสดีครับผมเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับกับลุงอาร์ต Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมา สอนวิธีจับห่านนะครับ ว่า เราจะย้ายห่านจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเราจะทำยังไงนะครับ ว่า ทำยังไงไม่ให้มันกัดนะครับ ตามมาเลยครับผม ห่านสีเทานะครับ ที่ว่า ตัวเนี้ยผมจะขายนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ วิธีการนะครับ จับไปที่คอของมันนะครับเพื่อนๆเล็งดีๆนะครับเล็งดีๆก็จับเลยนะครับ นี่ครับ การจับนะครับ จับ การจับก็คือจับที่คออย่างนี้ขึ้นเลย มันบินก็ช่างมันครับ เราก็ เอาไว้ แค่นี้ครับ สำหรับตัวที่ผมจะขายนะครับ คือ เป็นตัวผู้นะครับ ผมจะขายตัวผู้สีเทานะครับ2ตัว ตัวนี้นะครับ1 2อันนี้ลูกมันครับ มันเป็นลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งขาวเทา ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับ ก็โทรมาได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็น EP สั้นๆนะครับ การ ย้ายห่านนะครับ ต่อไปจะเป็นยังไงก็ ไปดูต่อ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ